นะบางทีผมพูดอะไรไปผมก็ลืมเหมือนกันนะครับเอาทีนี้ก็วันที่สิบหกสิงหาคมนะครับอันนี้ก็ปูทางไว้ก่อนนะเดี๋ยวก็มีเลขมาตรงมาอั้นนะ นะ ดังนั้นก็ไปหาลอตเตอรี่กลุ่มพวกนี้ไว้ก่อนสลับกันไปสลับกันมาได้นะครับ ก็ครั้งหน้าวันอังคารนะ อังคารนี่ก็แรมสี่ค่ำเดือนเก้าปีขาน เลขประจำวันอังคารก็คือกลุ่มนี้นะครับ พระจันทร์โคจรดีไหมก็โอเคแต่พระจันทร์เป็นเทวีโชคอยู่กับพฤหัสอาทิตย์มาอย่างนี้ก็แค่สองตัวนะฮะ สองตัวอยู่กลุ่มนี้ครับ อยู่ในกลุ่มนี้ ชุดละอ่าโดยเฉพาะจับห้าไว้ จับสี่ไว้นะ สี่กับห้าจับไว้ในนี้ก็มีหกห้า สองห้าหนึ่งห้า สามห้านะฮะนี่เลขประจำวันนี้ก็จับไว้อ่ะ ดาวที่โคจรองศาตรงกันในวันนั้น มีสองกับเก้านะครับ โคจรองศาตรงกันโยกถึงกันนะ สองดวงนี้กับเก้าดวงนี้นะครับ องศาถึงกัน แล้วก็ใน นวาง สองเลงเก้าอยู่นี้นะครับ อันนี้กลุ่มเลงกันอยู่สอง สาม สี่ เก้าครับเลงกันอยู่นะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ศูนย์ ศูนย์กับสี่นะครับ สี่กับศูนย์องศาตรงกัน วันนี้ดาวองศาตรงกันศูนย์ สอง สาม แปด ออกที่ออมสินนะฮะ ดาวองศาตรงกันคือดาวที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อกัน เขาจะทำปฏิกิริยาที่รุนแรงครับ อาทีนี้ก็มาดูดาวสัมพันธ์ผมเอากลุ่มและเล็งนะครับอันนี้คือแนวทางข้อมูลไว้ให้แล้วให้คุณไปตัดเอา สมมติว่า ของผมเนี่ย ผมได้เลขกลุ่มพวกนี้มาแล้วนะ อันนี้พูดหลายเที่ยวแล้วแหละแต่ว่ามีคนติดตามใหม่มาอ่ะคลิปเก่าไม่อยู่ ก็จะพูดให้ฟังอีกรอบว่า กลุ่มกลุ่มเหล่านี้เลขเหล่านี้คือ ตัวเลขที่โคจร ด้วยการดูจากปฏิทินโหราศาสตร์ นิรายณวิธีลาฮิลี แล้วก็ตัดเวลาท้องถิ่น ตัดเวลาท้องถิ่นนะครับ โดยเอาช่วงเวลาอาทิตย์อุทัยหกนาฬิกา แล้วก็มาตัดกับเวลาท้องถิ่นออกมันก็จะได้วิถีดาว ในราศีจักรตรียางจักรนวางจักร ที่อยู่ข้างบนผมเนี่ยนะครับ ก็จะมีราศีจักรนวางจักร เอามาไว้อย่างนี้ ถ้าไปดูด้วยสุริยาตจะจะจะเปลี่ยนกันไปจะไม่ตรงตามนี้ นะครับอันนี้ผมดูด้วยนิรายณวิธี ก็ตามนี้ เพราะฉะนั้นท่านที่เห็นดาวแปลกๆว่าไม่เหมือนครูบาอาจารย์ท่านอื่นเลย ครูบาอาจารย์ท่านใช้สุริยญาติผมใช้นิรายนะลาหิลีนะครับดาวจึงอยู่ต่างกันเพราะว่าวิธีคำนวณและตัดอายนางตัดเส้นแวงมันต่างกันนะ เอาเป็นว่าเมื่อดาวอยู่อย่างนี้ปั๊บ ผมก็จะเอาดาวที่กุมและเล็งเท่านั้น มันจะมีโยกมีตรีโกณครับ เอากุมและเล็ง มีอิทธิพล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูบาอาจารย์ท่านให้รหัสไว้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะส่วนโยก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า อยู่ตรงไหนตรงนี้ครับ สาม ห้า ศูนย์ สี่ ตรงนี้นะฮะ คือกลุ่มนี้นะ เป็นตัวไหนขึ้นก่อนผมเน้นตัวนั้นจำไว้อย่างนี้ แล้วอีกกลุ่มหนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด เก้า ก็คือกลุ่มนี้นะครับ หนึ่ง หก เก้า เจ็ด กลุ่มนี้นะ อันนี้ช่วงเช้านี่ค่อนข้างจะแรงมากเพราะว่าจันทร์นวางอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ หนึ่ง หก เจ็ด เก้า มีตรงนี้อยู่ใส่ศูนย์ไปด้วยนะ แล้วก็ สอง สาม สี่ เก้า สอง สาม สี่ เก้า ก็กลุ่มที่เล็งกันอยู่ครับนี่นะ สอง สาม สี่ เก้า แล้วก็ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด อันนี้คือกลุ่มที่ค่อนข้างจะเน้นอยู่ นะ สอง สาม ห้า เจ็ด ให้เป็น ให้เป็นเอ่อหนึ่ง สอง ห้า เจ็ด ให้เป็นศูนย์ไปด้วยตัวหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ก็ ศูนย์ หก แปด แปด อ๋ออันนี้ก็เด่นนะ เด่นแต่ว่ามันจะเด่นเป็นบางช่วงนะครับโดยเฉพาะออมสินนะ ศูนย์ หก แปด แปด นะ คราวนี้เนี่ยเอ่อแปด สาม ศูนย์ คราวต่อไปก็อาจจะเป็นแปด หก ศูนย์ หก แปด แปด ก็ได้หรือแค่สองตัว หก ศูนย์ หรือ แปด แปด เราจะเอาเลขพวกนี้มายังไงครับก็เอาจากดวงเรา สมมติดวงผม ที่พูดมาทั้งสิบสองราศี ดาวแห่งโชคผมมากลุ่มลัก แปลว่าโชคอยู่รอบตัว รอบตัวที่ไหนล่ะ พระศุกร์ อยู่ที่พันธุ ราชาโชคและเกษตร นั่นหมายถึง รถผมนี่แหละ เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า เก้า นี่แหละ ที่ผมจะต้องจับเห็นไหมเลขครูบาอาจารย์ให้เห็นไหมฮะ เลขครูบาอาจารย์ให้ สี่ ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า เก้า สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ แปด หก เจ็ด นี่คือเลขรถและบ้าน เลขรถและบ้าน นะครับ ที่ผมมาลงไว้คือผมเอาตามดวงผม ตรงนี้นะ ศุกร์เกษตร แล้วทีนี้ เลขเหล่านี้มันตรงกับตัวนี้ในไหน สามสี่อ่ะตรงแต่ว่าสามสี่เนี่ยเป็นบ้านที่ผมไม่เกี่ยวละเป็นให้เป็นของน้องไปหมดละ ครับ โตมาจากบ้านเลขที่สามสี่นี้นะแต่ตอนนี้ก็เป็นของน้องไปหมดละ ของน้องของหลานนะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่สี่ห้าเห็นไหมฮะสี่ห้าตรงนี้ก็มีเพราะฉะนั้นสี่ห้าผมจับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ เห็นไหมครับ เพราะอะไรเพราะว่าดวงผมบอกว่า ดาวแห่งโชคผมวันที่สิบหก ไปอยู่ที่เรือนพันธุในนวางนี่ดูลึกขนาดนวางนะ ถ้าราศีจักรนี่คือกุมลักษณ์ราชาโชค อยู่กับดาวการเงิน นะครับ แล้วก็ศุกร์ นวางอยู่ที่พันธุ พันธุที่เป็นชื่อผมเลยเนี่ยก็คือตัวนี้ เจ็ดเก้าหนึ่งห้าเก้า นะครับ ในนี้มีไหม มีเจ็ดเก้าหนึ่งอ่าผมก็ตัดแค่หนึ่งเจ็ดเก้าไงครับ หนึ่งห้าเจ็ดไงครับผมก็ไม่เอาสอง เนี่ยผมตัดได้แล้วหนึ่งห้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดเก้าเพราะคือทะเบียนรถผม อันนี้คือวิธีตัดวิธีเอานะจำไว้นะ วิธีนี้นะ แต่ต้องดูพระจันทร์ประกอบ ถ้าพระจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่ดีตามนั้นเลย พระจันทร์อยู่ดีไหมเทวีโชค ดี นะครับ แต่เสียดายว่าตรงนี้ติดมรณะ ก็จะแปลว่าทางไกล นะหรือรถที่ไปวัดก็ได้ อ่าผมก็จะจับเอาตามนี้ตัดแบบนี้แหละครับคือวิธีตัด จากอะไรครับ ให้มองว่าดาวแห่งโชค คือวาสนาของเรา ซึ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าเรามีวาสนา แล้วดาววาสนาของเราเนี่ยคือดาวแห่งโชคเราไปอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นโชคของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ ของผมก็พันธุแม่ก็ได้ นะครับ ญาติก็ได้ ทะเบียนบ้านทะเบียนรถก็ได้ ของตัวเอง อยู่รอบตัวเองนี่แปลขยายพระศุกร์ ราชาโชคกุมลักษณ์ นะที่ใช้ทำงานตัวไหนนะครับเนี่ยสี่ห้าผมก็ได้สี่ห้าแล้วอย่างตัวเนี้ยศูนย์ สาม สี่ ห้าผมได้สี่ห้าหนึ่งตัว เจ็ดเก้าหนึ่งห้าเก้าตรงนี้ผมได้หนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็อะไรฮะ หนึ่งห้าเจ็ดจากตรงนี้ แล้วห้าหกเก้าเก้าอันนี้รถของคุณภรรยา สี่หนึ่งสี่สถานที่ผมใช้ทำงานเรียกว่าชมรมโหราศาสตร์พุทธศาสนาอ่าวันที่หนึ่งเนี่ยมาแล้ว แต่อันนี้ จากผู้ใหญ่สอนย้ำมา เพราะบอกผู้ใหญ่สอนว่า บอก พ่อเทพสุวรรณท้าวเวสสุวรรณท่านจะไปอยู่ที่วัดสตึก ขอพรท่าน ท่านก็ให้พรชี้ไปที่ชมรม ชมรมโหราศาสตร์ แล้วผู้ใหญ่สอนก็อัดเสียงส่งมาให้ อย่าเริ่มเด้อครับเด้อไอ้ตรงชมรมโหรนั่นแหละบ้านเลขที่สี่หนึ่งสี่เด้อ ผมก็ส่งต่อเฉพาะในกลุ่มของผมนะ กลุ่มผู้ที่ร่วมบุญกับผมจริงๆ แล้วผมพาไปร่วมหัวจมท้ายทุกที่เขาไปด้วยตลอด ก็จะลงให้เฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้น ก็ได้กันอยู่นะ แล้วแต่ใครจะได้ฟังไม่ได้ฟัง เออ สี่หนึ่งสี่ ซึ่งมันก็ไปตรงกับธูปที่จุดขอตาไข่หลวงตาวันไว้ เอ่อ จุดได้ หกหนึ่งห้า ออกลาวไปแล้ว จุดได้ สามห้าศูนย์ งวดที่แล้ว แล้วก็เหลือตัว สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่ ยังไม่ออก แล้วมันก็เพลินไปตรงกับบ้านเลขที่ด้วย ก็ถือว่า อ่ะ ท้าวเวสสุวรรณ ตาไข่ตาวันเทศตึก ให้ทุกตัว ถูกทุกตัว ครับ ถูกทุกตัว เออ ทะเบียนรถ จุดธูปได้ เจ็ดสี่ สี่เจ็ด ออกเลขท้าย สี่สี่เจ็ด อืม ไม่ได้มา ตัวรางวัลที่หนึ่ง เสียดายอยู่ แต่ไปออกเลขท้าย อ่ะ ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ เอ๊ะ เมื่อเราทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ เทพดาอารักษ์ท่านก็เกื้อหนุน ก็มองว่าอย่างนี้นะ คราวหน้านี้ก็เดี๋ยวไปทำบุญที่วัดพระปฐมเจดีย์นะครับ อ่า ทีนี้ก็รู้วิธีตัดเอาตามดวงแล้วนะ แล้วทีนี้ก็มาดูอีกทีว่า แม้ตะกี้ผมตัดก็กี่ตัวล่ะ สี่ห้าก็ด้วย เออ หนึ่งเจ็ดเก้าก็ด้วย หนึ่งห้าเจ็ดก็ด้วย นะครับ จะเอาตัวไหนดีละทีนี้ เออ ก็ไปดูดวงยามเพิ่มเติม เอายามเช้าธกส ก็ยามพุธ พุธในราศีจักร นะ พุธบอกว่าวินาศราชาโชค อันนี้คือลัคนาช่วง ที่ธกส เอาที่กลุ่มลัคนาก่อน ที่กลุ่มลัคนาช่วงธกสก็มี เอ่อ เจ็ดหนึ่งศูนย์สองห้า เจ็ดหนึ่งศูนย์สองห้า จดไว้ ไปตัดเอาเอง นะครับ ผมเขียนไว้แล้วแหละ ข้างๆหลังผมเนี่ย นะ เจ็ดห้าสอง แต่ผมตัด ตัดแค่นี้ ผมตัดแบบนี้ ศูนย์หายไป แล้วก็ดวงยามพุธ วินาศนะและสหัชชะหมายถึงรถที่ใช้เดินทางที่เสียหาย หรือจะแปลว่าเพื่อนที่คอยเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลังก็ได้จากให้โชคเรา พุธในที่นี้เขาก็จะบอกว่าหินะสหัชชะเหมือนกันเห็นไหม เพื่อนอันนี้บอกว่าเพื่อนที่ไม่ดีหรือพาหนะที่เสียหาย ที่ใช้เดินทางเสียหาย สุภราชาโชคก็จะแปลอย่างนี้ว่าเพื่อนผู้เสียหายมาขอพึ่งพา แล้วเขาก็จะนำโชคมาให้ด้วย ธกส ต่อไปก็ช่วงออมสิน ช่วงออมสินผมก็นั่งบังอยู่นี่แหละ ครับแผ่นนี้ไปดูในโพสต์ชุมชนลงไว้ให้แล้วไปโหลดเอานะฮะ พระเสาร์บอกว่าอะไรครับในราศีจักรณวางอยู่ตรงนี้ ในราศีจักรลัคนาอยู่ตรงนี้ นะครับลัคนาบอกว่าโอ้โห ทั้งตรงนี้และตรงนี้ด้วยเล็งกันอยู่นะ ลัคนาบอกว่าแปดศูนย์หกหกแปด ศูนย์หกแปดแปดไปตัดเอานะฮะ นี่คือช่วงออมสินศูนย์หกแปดแปดไปตัดเอาแต่พระเสาร์บอกว่าไงครับ พระเสาร์บอกว่า โภคา มาตาเออแม่อีกแล้วแม่แม่ขออภัย แม่ผู้หญิง ไปไหนอริที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่ไม่ถูกกันที่มีหนี้สิน บริวารอายุเดชเออที่จะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็พยายะอ๋อที่เจ็บป่วย ที่เจ็บป่วยค่อนข้างจะหนัก แปลว่าผู้หญิงที่เจ็บป่วยค่อนข้างจะหนัก หรือผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้วเพราะความเจ็บป่วย ก็แปลอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เอ๊ะใคร อ๋อ สิบสองสิงหาคม สตรีผู้ที่กำลังเจ็บป่วย สิบสองสิงหาคม รู้รหัสนี้นะ ไปหารายละเอียดเอาครับ ออมสิน จะออกเกี่ยวกับสตรีผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ไม่เป็นข่าวเลยตอนนี้ คำว่าพยายะคือปิดบังซ่อนเร้นด้วย ไม่เป็นข่าวนะครับไม่พูดถึงแต่วันที่สิบสองเราจะพูดถึงกัน นะ ตามนี้รหัสแบบนี้นะครับนี่คือพระเสาร์นะ ส่วนพระเสาร์ในนี้เป็นอะไรครับก็บอกว่าพัน ก็บอกว่าแม่ อืมสตรีผู้นั้นก็คือแม่นวางอยู่ที่ไหนครับ วินาศนะ อันนี้คือคือลัคนาของช่วงออมสินนะอยู่ที่ตุลนะ ก็ยิ่งบอกว่าสตรีผู้เป็นแม่ วินาศนะซึ่งอยู่เบื้องหลังปิดบังซ่อนเร้นหรือเจ็บป่วยอยู่ ตรงกันเป๊ะเพราะฉะนั้นไม่หนีไปไหนจากตรงนี้ทำไว้ไปหาเอง ต่อไป ช่วงรัฐบาล รัฐบาลห้าครับ โอ้ถ้ายามห้าเนี่ยที่เขียนเขียนไว้เนี่ยแค่สองตัว ที่เขียนเขียนให้เนี่ยแค่สองตัว อ่ะ ยังไงต่อพฤหัส พฤหัสในราศีจักรนวาง เป็นยังไงบ้างอ่ะมาดูลัคนาอยู่ที่พิจิก อ่ะพฤหัสนวางก็อยู่ที่พิจิก ธนุนะ อ่ะโยงไปไหน ราศีจักรอยู่ที่ปุตตะ อยู่ที่ปุตตะ แปลว่าลูกหลานบริวาร ธนุของตัวเอง ลูกหลานบริวาร ของตัวเองที่กำลังประเภท ศึกษาเล่าเรียนอยู่ อ๋อ ในนี้ว่าไง พฤหัส พระนางพันธุ กัมมะ สิบสี่ ห้าเด่น ก็จะแปลความหมายว่า ทรัพย์ ครอบครัวรถราพาหนะ ที่ใช้ในการประกอบกิจการงาน แล้วในนั้นบอกว่า ลูก อ๋อ โรงเรียนของลูก พฤหัสเนี่ยคือสถานการศึกษา สถานที่ศึกษา โรงเรียนของลูก โรงเรียนของลูกที่ครูใช้ทำงาน หรือมหาวิทยาลัย อ่าลองพิจารณาตามนี้ นะครับแต่ลัคนาเขามีอะไรเกาะอยู่ สามศูนย์สี่ห้าอันนี้คือดาวที่เกาะลัคนา กลุ่มนี้ครับ ศูนย์ สาม สี่ ห้า อ่ะทีนี้ไม่พูดเรื่องดวงยาม พูดเรื่องตัวเลขเด่น ผมให้ห้าเด่น แล้วก็ ให้สี่เด่น นะครับสี่ราชาโชคนะ สี่อยู่กับห้าพอดีห้าเกษตรด้วยมหาจักรด้วย นะครับ จึงให้สี่ห้าเด่นเลขเด่นวันอังคารก็เลขสี่อยู่แล้วครับ นะ แล้วทีนี้ ลัคนาดวงยามอยู่ที่เรือนมรณะจึงแปลว่าผู้รับล่วงผู้เจ็บป่วยก็ได้นะผู้เจ็บป่วยผู้รับล่วงหรือวัดที่ไปบริจาค ที่ไปทำบุญ นะครับ รัฐบาลธนาคาร เอ อี ซี และหุ้น เด่นห้าสี่เจ็ดอันนี้คือผมเขียนสามศูนย์สี่ ผมตัดมาจากตรงนี้นะครับที่จริงผมจะเขียนว่า สามสี่ห้า ห้าสี่สาม แต่ว่า เห็นอาทิตย์ ขอไปเห็นจันทร์อยู่ด้วยกันก็อ่ะศูนย์ซะหน่อย สามศูนย์สี่ ใครจะไปเป็นสามห้าสี่ก็ได้นะฮะ เจ็ดสี่ห้าผมจะหมายถึงรถ รถที่ที่ขายไปแล้วห้าหนึ่งเก้าคือรถที่ใช้อยู่หนึ่งเก้าเจ็ดก็ตัดมาจากรถ เจ็ดเก้าหนึ่งห้าเก้าเลยครับ อันนี้ผมตัดใส่ดวงผมหมดเลย นะเพราะอะไรครับดวงผมดีอ่ะ เข้าใจไหม แล้วก็ตัดมาสองตัวห้าหนึ่งสี่ห้า นะ ก็ผมเน้นห้าหนึ่งกับสี่ห้า แล้วก็ หกแปดสามสี่ก็ก็ตามมาอีกทีนะก็ไปเลขท้ายเลขหน้าแล้วก็ธกสออมสินครับก็อยู่ในกลุ่มนี้นะ ไปได้หมดครับก็เป็นแนวทางส่วนสถิติก็ตามนี้โอ้โหงวดที่แล้วศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์เนี่ยเกาะมาตลอดสามงวดนะฮะตั้งแต่ปีสี่แปดเป็นต้นมา ศูนย์เนี่ยเกาะมารางวัลที่หนึ่งอยู่ตลอดเลย นะฮะ ปีนู้นก็ห้าหกศูนย์ปีต่อมาเก้าหกศูนย์ อ่ะปีที่แล้วก็ ศูนย์ศูนย์สี่ เพราะฉะนั้นปีนี้สามศูนย์สี่หน่อยเป็นไร ไหมครับอะไรเกาะอยู่มีหกนี่มาตลอดทุกงวดเลยนะ มีหกโอ้มีงวดนู้นสามสาม แต่ก็ในเลขหน้าเลขท้ายเนี่ยก็ หกเกาะทุกตัว โอ้ให้หกเด่นดีไหมนี่ อ่าก็จะมีหกแปดแปดอะไรพวกนี้นะครับแต่สถิติก็คือสถิตินะบางทีมันก็ไม่ตรงสถิตินะครับแต่อย่างไรก็ตามวิถีดาวโคจร ในช่วงเดือน สิงหาคม กลางเดือนนี้เป็นต้นไปดีมากต่อหลายๆราศี นะครับสำหรับผมกรกฎเองเนี่ย ผมเห็นดาวโคจรแบบนี้ แล้วผมก็ไปพิจารณาที่พื้นดวงตัวเองด้วยนะครับ ตอนดีแล้วเราจะดีตามดาวที่ที่ลัคนาเนี่ยไม่มีดาวแต่ตรงข้ามมีสามมีห้า อาทิตย์เข้ามา ศุกร์เข้ามาเล็งสามเล็งห้าเจอเจ็ด ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี นะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็ อาทิตย์มาเจอจันทร์ผมมีจันทร์อยู่ที่ราศีสิงห์กับพระเกศ เพราะฉะนั้นอันนี้คือคู่มิตรเกื้อหนุน ผมจึงไม่ห่วงว่าตอนนี้แทบจะไม่มีเงินเลย จะเอาไว้จ่ายค่ารถ แทบจะไม่มีเงินเลย แต่ก็เชื่อมั่นในดวงชะตาของตัวเอง เมื่อดาวโคจรมาแบบนี้ ก็จึงรับปากเขาทั้งๆที่ไม่มีเงิน ว่าเดี๋ยว ซ่อมหลังคาศาลาให้ เบื้องต้น หกหมื่น ผมว่าผมจะได้ ครับ หัตชะมาเป็นราชาโชค มาเจอกับดาวตนุลักษ์คือพระจันทร์อยู่ตรงนี้ ได้คู่มิตร พี่น้องผู้เป็นที่รักไม่ทิ้งผมหรอกแล้วก็เกื้อหนุนกัน นะครับแล้วก็ ไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัว สร้างวัดสร้างวา แล้วให้เป็นที่พักอาศัยของพระภิกษุสามเณรผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ผู้ที่มาสร้างความดีงาม แล้วเขาไม่ไม่ไม่มีที่พักที่อาศัยไม่มี ที่ประกอบ กิจในทางสงฆ์เราก็ต้องทำให้เราก็จะได้บุญใหญ่ นะ แค่นี้เองนะครับ ดูวิถีดาวโคจรแบบนี้แล้วถ้าใครอยากจะอ่านเป็นรู้เป็นนะครับ ก็มาเรียน เรียนที่ไหน ถ้าเรียนที่บุรีรัมย์ สมัครครบสิบคนเมื่อไหร่ผมแจ้งวันเปิด นะครับ สมัครเข้ามาได้ นะจองเข้ามาได้ตลอด ถ้าติดรุ่นก่อน ครบสิบคน ราคาเดิม แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยเรียน ก็อีกหนึ่งราคา นะ ผมก็แทบไม่เหลืออะไรหรอกเพราะว่า ค่าที่อยู่อาศัยค่าข้าวปลาอาหารสามมื้อ ถือว่าถูกมากด้วยซ้ำทุกครั้งผมก็จะติดลบตลอด นะ แต่เดี๋ยวผมก็ได้ตังค์มามีวิธีการได้หลายๆวิธีโดยสุจริต นะครับ ดูดวงนี่แหละนะมีคนมาดูดวงเยอะรับเยอะ ก็เอาไว้สำรองให้คนที่เข้ามา เรียนรู้ซึ่งการสอนโหราศาสตร์ที่ผมสอน อาจจะแตกต่างจากครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆหน่อย ก็ตรงที่ว่า ผมสอนหมดเลย เกือบทุกวิชาแล้วใช้เวลา อาทิตย์เดียวไม่ต้องเป็นรอไปสามเดือน นะครับ แล้วก็อยากรู้อะไรสอนหมด ผมตั้งชื่อว่าวิชาโหราศาสตร์พุทธศาสนาแต่ก็จะแยกออกหลายวิชา มีโหราศาสตร์รหัสชีวิต โหราศาสตร์รหัสชีวิต อันนี้ถ้าเรียนที่ต่างจังหวัดนะครับ ไปกินนอนอาหารเครื่องดื่มที่พักอาหารก็สามมื้อนะ แต่ก็พยายามเซฟประหยัดหน่อยไม่งั้นก็ติดลบเยอะนะครับ แปดพัน บาทหรือ เจ็ดเก้าเก้าเก้า นะอันนี้พักภายในแต่ถ้าคนจะไปพักข้างนอก ก็ไม่คิดแค่ค่าแอร์ นะครับ ก็ หกพัน บาทหรือ ห้าเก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 ้า นะครับอันนี้ที่บุรีรัมย์นะ ที่เชียงใหม่ เชียงใหม่นี่จะค่าที่พักที่พักค่อนข้างจะ สี่ดาวห้าดาวหน่อย ของจะแพงหน่อยนะครับค่าที่พักเนี่ยจะแพงมาก ไม่ใช่ราคานี้ถ้าที่เชียงใหม่ เชียงใหม่ถ้าครบ สิบห้า คน ได้ สิบห้า คนถึง ยี่สิบ คนก็ไปนะ ใครอยากจะเรียนก็รวบรวมรายชื่อกันแล้วก็บอกมา เดี๋ยวก็จะไปสอนที่เชียงใหม่บ้านติ๊กกลิ่นสีครับ ห้องเรียนเรียบร้อยแล้ว พอมีคนมาสมัครเรียนปั๊บก็ค่อยลงโต๊ะเก้าอี้นะครับ แล้วก็ที่เชียงราย ที่เชียงรายเดี๋ยวให้คุยรายละเอียดเรื่องห้องเรียนกับเจ้าของสถานที่ก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องงบประมาณ เชียงรายก็มีนะครับ แล้วก็ที่นครศรีธรรมราชศาลายังไม่เสร็จดีครับ ศาลาเสร็จดีเรียบร้อยแล้วก็ไปที่นครศรีธรรมราช แต่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยไปทำบุญ สอน เหมือนไปสอนฟรีค่าใช้จ่ายออกเอง แต่เงินสมัครมีครับ แต่เงินสมัครนั้นให้เอาเข้าถวายวัด เป็นวัดท้าวราชกำแพงเสานครศรีธรรมราชครับ เหมือนจะเริ่มขยายไปหลายที่ เพราะว่าหนึ่งละมีลูกศิษย์ลูกหาที่เขาเรียนไปแล้ว เขาเรียนไปแล้ว เขาเจริญเติบโตขึ้น แล้วเขามีเวลาว่าง เขาก็เสนอที่ต่างๆที่เขามีให้ครับ แล้วก็มีคนสนใจที่จะเข้ามาเรียนเยอะนะ บางคนมองเห็นแบบนี้แพง แต่ที่จริงผมทำทุกครั้งติดลบตลอดนะ ติดลบตลอดมันไม่แพงหรอก เพราะค่าองค์ค่าแอร์ค่าอาหาร สามมื้อ ค่าห่ม ค่าแม่บ้าน ค่าอะไร โอ้โห ติดลบตลอด แต่ผมก็ได้คืนภายหลัง อย่างน้อยก็ได้คนที่รู้สิ่งที่ผมอยากให้รู้ โดยเฉพาะวิชาที่สอนเนี่ย มันเป็นโหราศาสตร์เชิงพุทธศาสนา แปลความหมายดาวถึงหลักธรรมต่างๆนะครับ ตามความเป็นจริงของชีวิต แล้วถ้าใครอยากจะเป็นก็เกาะติดผมไว้ ถามอะไรก็จะบอกนะครับ อยู่ที่ว่าใครสนใจที่จะเอาแค่นั้นเองนะ สั่งอะไรทำ ไม่ใช่ขัดขัดเขินเขินกล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้า ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องมาเรียน เรียนไปก็คุณเสียตังค์เปล่า ผมก็เสียเวลาเปล่า แต่ถ้าคุณตั้งใจเรียนจริงๆ ให้ฝึกฝึกให้ทำทำ คุณจะเก่ง แล้วผมก็เสียเท่าไหร่ผมก็เสีย ติดลบก็ยอม เพื่อให้ได้คนเก่งๆ รู้วิชาเหล่านี้ แล้วเข้าไปทำให้เกิดประโยชน์ช่วยเหลือบุคคลอื่นได้ แล้วก็เป็นการเผยแผ่พุทธศาสนา โดยวิธีการทางโหราศาสตร์ไปในตัวด้วย พิสูจน์เห็นผลได้นะครับ ทุกอย่างต้องพิสูจน์เห็นผลได้ ผู้ปฏิบัติจักรู้แจ้งด้วยตัวเอง เอาละวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยประสบความสำเร็จมีโชคมีชัยตลอดทั้งเดือนสิงหาคมทุกท่านครับ นอนหลับฝันดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ